เป็นที่พักริมแม่น้ำแควที่บรรยากาศดีมาก
มาพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวและอ่างอาบน้ำที่มองเห็นวิวแม่น้ำแคว
ที่นี่ BOHO Story Pool Villa กาญจนบุรีค่ะ ขับมาจากกรุงเทพใช้ทางด่วน เอ็ม แปดสิบเอ็ด แค่หนึ่งชั่วโมงนิดๆเอง บ้านเราพักที่ห้อง type D โซนริมแม่น้ำ
เดี๋ยวเราจะไปดูห้องพักของเรากัน ไหนพี่ทัพพาไปดูหน่อย
เป็นที่พักแบบทรงกระโจมใสที่มองเห็นวิวได้รอบแบบนี้เลยค่ะ เห็นวิวแม่น้ำเต็มๆตาเลยค่ะ
ตอนนี้ก็จะมีมุมชุดเสื้อผ้าห้องน้ำ
สามารถนำเสื้อแล้วก็กระเป๋าใส่แชมพูยาสระผมกลับบ้านได้เลยค่ะ น้ำดื่มในห้องพักเป็นแบบกระป๋องเข้าธีมสุดๆ ห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งสะดวกสบายสะอาดสุดๆเลยค่ะ มาพักที่นี่ได้ feel camping สุดๆเลยค่ะ จะถ่ายรูปมุมไหนก็เก๋ไม่ซ้ำใคร
กินน้ำหุบปากเบา
โซนตรงนี้เป็นมุมโปรดเด็กๆเลยค่ะ อ่างอาบน้ำใหญ่มาก แล้ววิวคืออลังการสุดๆเลย มีคนพาย ซัพบอร์ดและพายเรือให้เด็กๆได้ตื่นเต้นตลอดเลย มื้อเย็นนี้เราเลือกทานหมูกระป๋องในวิลล่าค่ะ เป็นหมูกระทะที่หมูจะถูกเสิร์ฟมาอยู่ในกระป๋อง
บรรยากาศดีมากเลยกินหมูกระทะวันนี้
เสียง
นี่ดูซะก่อน
รสแบบจัดจ้านมาก เมื่อกี้ชิมไปแล้ว
มีคาเฟ่เก๋ๆเป็นทรงกระโจมใสในที่พัก โซนคาเฟ่จะมีสนามหญ้ากว้างให้เด็กๆได้วิ่งเล่นแล้วก็มีที่นั่งเล่นริมแม่น้ำด้วยค่ะ ยิ่งช่วงฟ้ามืดที่นี่เปิดไฟแล้วบรรยากาศโรแมนติกสุดๆเลยค่ะ
อาหารเช้าเขามาเป็นเซตปิ่นโตน่ารักมากอ่ะ เหมือนเราไปแคมปิ้งจริงอ่ะดูดิ น่ากินมากอ่ะ
เป็นอีกหนึ่งที่พักบรรยากาศดีๆในจังหวัดกาญจนบุรีที่เด็กๆบ้านเนี้ยติดใจกันยกใหญ่เลยค่ะ